อ่ายังไงเชฟ
นี่เราพอเนาะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูเชฟปูน
โอ้ย
เป็นโรเล็ก
ทำกับข้าว
กระทะเหล็กหรือเปล่าแต่ดูหม้อซะก่อน <laughs> ดูหม้อ เขาบอกเมื่อคืนทำอะไรไปนะ
ทำกับข้าว
เมื่อคืนทำอะไรไปนะโดน ต้มอะไรนะโดนหมากินหมด
ใช่
ต้มไส้หมูหมากินหมด
ต้มไส้
อ๋อไส้หมู
ตื่นเช้ามาเที่ยง
หากินหมดทีนี้ว่าเขาจะทำ
เหลือแต่ตะไคร้
อะไรเนี่ยเชฟจะทำอะไรเชฟ
ต้มปลา
นะ
ต้มปลาอะไรเชฟ
ต้มปลา
บอกมั่งได้มองกล้องด้วย
ปลาอะไรก็เรียกปลาอะไร
ทำอีหยังทำอีหยังวันนี้
เชฟกินไก่ดิบไม่ได้ไปกินในน้ำ
มองกล้องเลยดินะเฟิร์น
ฮะ
เออ
โอ้โห
เอ อ
แล้ว
เอาเลยไงดีครับ
จะเฮ็ดอีหยังวันนี้ลองดูดิ
ช่วงนี้เรากำลังวางแผนต้มปลา4 ตัวนะครับ
เออ
เป็นปลาอะไรไม่รู้ที่หาไม่ได้ตาค้างหมดเลย
ลักไปลักในบ่อเข้ามา
ใช่ แล้วหากุ้งมาเพิ่มอีก4
พูดดิ
ตัว
มองกล้องนู่นเฮียทายอยู่นู่นเนี่ย
กุ้งพอจะหาได้มั้ยอย่าไปเอาหน้าบ้านนะ เราจะยัง
เราจะทำอะไรอ่ะ ทำเมนูแบบเป็ดๆนะครับต้มปลา
เราก็เด็ดๆเลย
เอาแบบถามจะด้านแม่กันใส่เครื่องอ่ะ
อันนี้คือเครื่องใช่ไหมต้มยำอ่ะ
วันนี้กว่าไปผมครับเมาหลับก่อน
ไฟมอดก่อน
มา
แล้วเมื่อไหร่จะต้มได้เนี่ยพร้อมยัง
ต้องรออีกครับประมาณ20 นาทีครับ
ฮะ20 นาทีเลยเหรอ
เฮ้ยเขาต้มปลาเขามีแต้วน้ำต้มใส่พวกคาตะไคร่ก่อนเอา
โอ้โห
อ๋อเครื่องมันยังไม่ครบต้องรอคน
ปลาหล่นก่อน
ไม่ไอ้แช่ไว้ปลามัน
ไป ของตลาด
อ๋อแช่ไว้ก่อน
แพง แช่ไปก่อน
ก็ต้มลงไปอย่างนั้นเลยว่ะข้าว
ปลามันแพง
อันนี้ต้องรออะไรอยู่
โอ้ยอะไรของคาวเงาเลย
นะต้องรออะไรอีกอ่ะยังต้มไม่ได้ใช่ไหมสรุป
ยังครับยังไม่ต้มไม่ได้ต้องรอไฟมันติดก่อน
อ๋อรอไฟ
ต้องรอไฟลุกก่อน
ดูไฟเขาก่อนนี่
แต่ปลารออยู่นะปลา
เขาบอก การทำอาหารเป็นเรื่องของศาสตร์แห่งไฟนะฮะ
นะเบิร์น อันนี้หมดแล้วกันไฟ
ไปนะ
เดี๋ยวค่อยมาติดตามภาคต่อไปรู้สึกอีกนาน
เดี๋ยวรอดูตอนเนี่ย ตั้งหม้อเนี่ยตอนนี้ตักก่อน
<laughs>